Year Sale เนาะสูงสุด 90%
อย่างเราก็คือเป็นแฟนคลับของทางแบบ EVEANDBOY อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็ที่จริงพี่ว่าพอเข้ามาที่ EVEANDBOY ครับเราเจอของทุกอย่างครบแบบแล้วก็จบจริงๆ
ในวันนี้ตื่นเต้นขนาดไหนครับได้มาเจอแฟน
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้ออกงานคู่กันมาพักนึงแล้วเพราะว่าผมก็ไปต่างประเทศมาด้วยเลยกลับมาก็ เพิ่งได้กลับมาออกงานคู่กันครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบได้รับการต้อนรับอย่างดีอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจมากตื่นเต้นมาก
บรรยากาศแบบนี้เราไม่เห็นมากี่ปีแล้วบิวกิ้น
โอ้ก็แล้ว จริงๆบรรยากาศอย่างเงี้ยก็มีได้กลับมาบ้างเนาะหมายถึงว่ามีงานก็ได้เจอบ้างแต่ว่ายังไม่ชินนะครับเพราะมันอาจจะยังเกิดขึ้นไม่บ่อยหรือว่าเรายังได้เจอได้แค่ไม่กี่ครั้งหลังจากที่ช่วงสงกรานต์มันเริ่มดีขึ้นเลย
เออ
อย่างตัวพีพีดีใจขนาดไหนครับการกลับมาให้การต้อนรับอย่างเหมือนเดิมเลย
ดีใจครับดีใจมากๆเหมือนเดิมเลยแล้วนี่มีป้ายใหม่ด้วย แต่ว่ามันจะป้ายภูมิใจพี่ภูมิใจ
บิวกิ้น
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 แล้วหลังจากนี้จะมีงานร่วมกันอะไรอีกไหมครับ
ก็มีเรื่อยๆ
มีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆครับ
งั้นพี่ขอถามถึงงานเพลงหน่อยแล้วกันของพีพีที่เพิ่งปล่อยออกมาในฐานะพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์เป็นไงฮะกับเพลงนี้
ก็
นอกสายตา
อาบน้ำ
อาบน้ำ
สระผม ก็เป็นเพลงที่ชอบอยู่แล้วครับผมก็เป็นเพลงของพี่แคทแล้วก็เรารู้สึกว่าพอทางทีมคุยกันว่าหลังจากจะทำ live session เนี่ยอยากจะทำทั้งหมดกี่เพลงกี่แบบบ้างอะไรเงี้ยพี่ก็เลยเสนอว่าสี่เพลงสี่อารมณ์ละกัน ก็เลยเป็นเพลงแรกก็จะเป็นนอกสายตาก็จะแบบดราม่าดราม่าหน่อยนะครับแล้วก็ทุกๆ week ก็จะปล่อยไปเรื่อยๆครับแล้วก็มีอันสุดท้ายที่แบบมีเซอร์ไพรส์นิดนึง
คือทั้งหมดมี4เพลงเลยที่ตั้งใจไว้
ก็คือเราคัดเลือกเพลง คัดเลือก ก็คือคัดเลือกที่เราชอบหมดเลย
คือเพลงที่จะมาเป็นเพลงที่ cover ใหม่หมดเลยไม่ใช่เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่
จะเป็นเพลงที่ cover ครับ
เพลงแรกที่ปล่อยมากระแสดีพอสมควรความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ดีใจดีใจมากๆครับผมก็ที่จริงแฟนๆอยากให้พี่ทำ live session ตัวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเราได้มีโอกาสทำรู้สึกว่าเรายังดีใจเหมือนเดิมที่แฟนๆก็ให้การ support เราเหมือนเดิมไม่ว่าเราจะอยู่ในช่องไหนหรืออยู่ตรงทางไหนแต่ว่าทุกคนก็ให้การ support
แต่ MV ที่ออกมานี่คืออยู่ในอ่างเลยนะ ใครเป็นคนเลือกอ่ะใครเป็นบอกว่าจะต้องถ่ายแบบนี้
ที่แบบว่า
อยู่ในอ่าง
ก็ที่จริงก็พอมันเป็นสีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็พยายามทำให้เป็นสีแนวด้วยคืออาจจะมีแบบว่าเซ็กซี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าน่ารักน่ารักบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะปนๆกันไปครับทางทีมก็ช่วยกันเลือก
เหมือนคนก็ชื่นชมว่าแบบว่า MV เราพัฒนาไปเรื่อยๆเลย
ครับผมดีใจครับ ได้เพลงต่อไปต้องรอลุ้น
แต่พฤหัสนี้ปล่อยแล้วใช่ไหม
ครับ
พฤหัสนี้ปล่อยแล้ว
พฤหัสนี้ปล่อยแล้วครับ
แต่เพลงนี้บิวกิ้นดูแล้วว่าไงบ้างลูก
ดีเลยครับผมว่า หมายว่าพอเป็น live session ที่เขาเลือกอะไรเงี้ยเขาก็มีโอกาสได้เหมือนว่าร้องเพลงที่เขาอยากจะร้องแล้วก็เอามาทำให้เป็นแบบเขาอะไรเงี้ยอย่างเพลงนอกสายตาผมก็ว่าเขาร้องดีแล้วก็แบบชอบอะไรเงี้ยหมายถึงว่าดนตรีที่เขาทำใหม่ด้วย
อ่า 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 อ่า
ภาพ ก็ดีดูเป็นตัวตนเขาแล้ว
อ่า จากจุดเริ่มต้นแรกๆที่แบบว่าเวลาเรื่องงานร้องเพลงเนี่ยเขาจะแกร่งมากเลยเวลาต้องร้องเพลงกับบิวกิ้นเดี๋ยวนี้พัฒนาการเขาเป็นไงบ้างฮะ
โอ้เดี๋ยวนี้เขาเก่งแล้วครับเขาเก่งมากอะไรเงี้ยเขาแล้วเขาก็เดี๋ยวนี้เขาก็เป็นศิลปินที่เหมือนว่าเริ่มเห็นภาพแล้วก็เหมือนว่า
อืม
เป็นศิลปินเต็มตัวที่แบบมีตัวเองได้มากๆแล้วอะไรเงี้ยเขาเก่งมาก
อ่า อ่า
อันนี้ผมก็คอยดูอยู่
ดูเลยให้กำลังใจยังไง
อย่างก่อนหน้านี้บอกว่า บิวกิ้นจะมาเป็นพระเอก MV อะไรเงี้ยจะมีได้เห็นไหม
เขาอยากมาเป็นหรือเปล่า
อ่า
เขาอยากมาเป็นหรือเปล่า
เอ็ม
ก็ไม่เห็นไม่เคยเช็คมาผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมีโอกาสหรือเปล่า
อ่า
อะไรนะครับ
ว่าอยากจะให้บิวกิ้นเข้ามา
ถ้าเขาอยากจะเป็นเขาก็แค่เดินมาบอกแค่นั้นเอง
เออ
อะไรนะ
ยังไงรับปากเลยไหม
ผมเหรอ
อ่า
ไม่มันเป็นงานของเขาถ้าเขาอยากให้ผมไปอยู่ในงานของเขาก็ผมก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่า
ไม่มีปัญหา
หมายว่าเราก็ต้องให้เกียรติว่าเฮ้ยเราจะไปอยู่ในงานของเขาเราจะพุ่งไปก็ไม่ได้เราต้องให้เฮ้ย
อ่า
ให้เขามาชวนเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ก็ไม่ยังไม่เคยมีนะครับ
อ่าแล้วมีข้อแม้บ้างไหมฮะว่าจะต้องเป็นเพลงไหนอะไรยังไงถึงแบบว่าจะไม่มีข้อแม้เลยสำหรับพีพี
ไม่มีหรอกครับ ไม่มีผมทำงานง่ายๆอยู่แล้วครับ
ค่าตัวเอาไหม
อะไรนะฮะ
ค่าตัวเอาไหม
ไม่เคยได้อยู่แล้ว
อ่ะงั้นถามงานของบิวกิ้นบ้างกับงานเพลงของพีพีเขาไปไกลแล้วของเราเนี่ยเหมือนหยุดอยู่แล้ว
ครับ ครับหยุดพักใหญ่แล้ว
พักๆแล้ว เออ
ใช่ก็จริงๆก็ตอนนี้กำลังทำ EP อยู่
อืม
ทำ EP อยู่ก็ เป็นเดี๋ยวคอนเซ็ปต์เดี๋ยวผมคิดว่าอาจจะค่อยๆโอ๊ยอะไรเนี่ย
พี่หวามาแกล้ง
ก็เป็นทำ EP ใหม่อยู่ครับแล้วก็
เออ
เดี๋ยวได้เพลงแรกน่าจะปล่อยประมาณเดือนหน้าอะไรเงี้ยครับเป็นเพลงแรกแล้วก็เดี๋ยวอาจจะค่อยๆปล่อยไล่ๆไปเรื่อยยาวยาวจนไปถึงปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม มันคือเพลงที่ออกมาในฐานในของบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วอ่า
ของ ใช่ครับที่นี่
กดดันไหมเพราะเป็นเพลงแรกของบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์
กดดันครับ
อืม
กดดันมากเพราะว่ามันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเราทำงานมากขึ้นคือหมายความว่า
อืม
เวลาเราอยู่ค่ายเราก็จะทำงานในฐานะของศิลปินอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นค่ายของตัวเองเราก็ต้อง
อ่า
มาบริหารในส่วนอื่นด้วยในเรื่องของการจัดการหรือว่าแม้กระทั่งครีเอทีฟหรือการโปรโมทอะไรเงี้ยเราก็ต้องลงไปรับรู้สิ่งนั้นทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกดีแล้วก็ท้าทายมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เราไม่เคยทำงานโดยที่เราแบบ
อืม อืม อืม
ต้องลงมาทำเยอะขนาดนี้กับหลายๆอย่างที่เราไม่เคยทำเนี่ยก็กดดันมากครับ
อ่า อืม แต่เรามีอิสระมากขึ้นไหมฮะในการทำเพลง
ก็คงมีมากขึ้นแหละครับเพราะว่าหมายถึงว่าที่ผ่านมาบางเพลงมันก็อาจจะเป็นเพลงที่เป็นเพลงประกอบละครมันอาจจะมีโจทย์ของละครแต่ว่าพอวันนี้ที่เราเป็นคนจั่วขึ้นมาเองทั้งหมดด้วยเรื่องคอนเซ็ปต์หรือว่าเรื่องอะไรทั้งหมดเราก็มีโอกาสได้
อ่าฮะ
หยิบ องค์ประกอบต่างๆมาประกอบเป็นงานของเราได้อย่างอิสระมากขึ้น
อย่างทีมทำเพลงมีใครมาช่วยดูไหมฮะอย่างพีพีเขามีพี่เบลมาใช่ไหมพี่เบลช่วยดูอย่างของพีพี
ของผมก็เป็นพี่สุพลครับพี่สุพล
อ่า อ่าเอาพี่ดูบอลเอาพี่ดูบอลนะแล้วก็พี่เบลนี่พี่ดูบอล
เหมือนกัน ยัง
พี่ดูบอล
บิวกิ้นครับอย่างแนวเพลงเราโตขึ้นไหมหรือว่าพัฒนาไปในทิศทางไหนบ้างครับ
ก็จริงๆอย่างที่ผมบอกจริงเพลงที่ผมอินแล้วผมชอบเพลง soul ก็จริงๆอัลบั้มนี้ก็ยังมีความเป็น
อ่า เราจะเป็นส่วน
soul อยู่แหละจริงๆก็คือ เราแต่ว่าหมายความว่า soul มันก็จะมีหลายหลายสาขาของมันอีกอะไรเงี้ยที่หมายความว่าเราหยิบขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีเพลงช้าเพลงเร็วเลยเหมือนทั่วไปแหละแต่ว่าเราอาจจะเอาแค่ element ของ soul เข้ามา blend in กับความเป็นป๊อปมากกว่าอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เป็น
อืม
soul ที่มันเป็นแบบ original soul
อ่าฮะ
ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คนฟังจะเข้าถึงไหม
อะไรฮะ
คนฟังจะเหมือนเพลงก่อนๆไหม
ก็หวังว่า
อ่า
จริงๆเราก็พยายามจะค่อยๆปูมาเรื่อยๆตั้งแต่เหมือนกับว่าไอไม่โอหรือเก็บไว้ตลอดไปอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะใส่ความเป็น soul เข้าไปอยู่ในนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ายิ่งพอเราแบบทำแล้วยิ่งสนุกแล้วก็ยิ่งเหมือนกับว่าอยากลองอะไรใหม่ๆมากขึ้นมากกว่า
อืม เหนื่อยมากขึ้นไหมฮะสองคนตอนนี้เพราะอย่างน้อยมีงานเพลงของตัวเอง งานใหญ่ที่ข้างหน้าก็รออยู่อย่าง Super Sonic ที่เราจะไปขึ้นคู่กันเนี่ย
เหนื่อยครับช่วงนี้
ตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนแล้วสองคนเล่านิดนึง
ก็ Summer Sonic ตอนนี้ก็เหมือนทางทีมมันก็อัปเดตเรื่องเพลงกลับมาบ้างแล้วครับผมก็จริงๆวางแผนกันคร่าวๆแล้วครับแล้วก็จะมีไปวันที่
อ่า อืม
20 ใช่ไหมครับผมที่โตเกียวแล้วก็อีกทีนึงก็คือ
อ่า อ่าฮะ
24 ที่เป็นไลฟ์ครับก็จะมี
อ่า
2 รอบ
เป็น live house
เป็นไลฟ์
อะไรฮะอ่า
เป็นเหมือน Summer Sonic แบบโชว์ extra ใช่ไหมเขาเรียกใช่
อ่าฮะ
โชว์
อ่า
Summer Sonic Extra เป็นเหมือนกับว่า
extra
คือแต่โชว์ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นอันนั้นมันเหมือนเป็นโชว์ที่เป็นโชว์เราเดี่ยวๆอะไรเงี้ยแล้วก็มี
อ่าอ่า อืม
ก็เดือนหน้าก็ล็อกแบบซ้อมแบบเกือบทั้งเดือนเลยเนาะ
คนอื่น
เออกดดันไหมฮะหลายคนอาจจะคาดหวังเยอะพี่บิวกิน
ครับ
กดดัน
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 เออ
กดดันมากครับ
มีทีมไหนมาช่วยมั้งฮะทั้งเรื่องการ
ก็จริงๆ
ร้องทั้ง
หลักๆ lead ก็จะเป็นพี่เบลสุพลเนี่ยครับที่เหมือนว่าเขาก็คอยเหมือนเป็น
อ่าฮะ
show di คอยจัดการแล้วก็คอย manage ทุกอย่างอยู่แล้วก็มีทีมพี่ๆหลายๆคนที่อาจจะเคยทำงานตอนที่เราอยู่มาดามมิวสิกหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็เหมือนดึงมาช่วยหรือว่าหาวง backup หรือว่าเรื่องของการคิดคอนเซ็ปต์เพลงอะไรเงี้ยจริงๆเพลงตอนนี้ก็ list ไว้เสร็จหมดแล้วครับ
อ่า
การวางโชว์ก็ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็วางคิวซ้อมหมดแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้ก็มันก็จะมีพวก
อืม
detail เล็กน้อยพวกเอ้ยเช็คเรื่องกราฟิกที่นู่นหรืออะไรเงี้ยที่เหมือนว่ากำลังคุยกันอยู่เลย
อืมอืม อย่างโชว์นี้มันโชว์เดี่ยวและโชว์คู่เลยใช่ไหมบนเวทีหรือยังไง
จริงจริงๆเป็นโชว์คู่ครับเป็นโชว์คู่
โชว์คู่หมดเลย
ที่อาจจะมีสลับขึ้นมาร้องเดี่ยวบ้างแต่ว่าจริงๆก็จะเป็นโชว์ที่ร้องคู่กันเป็นหลัก
อืม อืม
อย่างใน part ของการซ้อมเนี่ยครับมันหนักขนาดแบบ7 วันตลอดเลยไหมครับ
หนึ่งสัปดาห์วางกัน
ไม่เกิน
18 คิว
ไว้ 5 วันครับ
กว่าที่แบบ
ก็ค่อนข้างหนักครับผมแล้วก็ที่จริงพี่ว่าตัวพี่เองพี่ก็อยากซ้อมเยอะๆด้วยแหละเพราะรู้สึกว่าเราก็ยังใหม่มากๆเนาะเราหมายความว่าการที่เราเตรียมตัวกันไปให้ดีก่อนก็เป็นอะไรที่น่าจะเป็นจุดสตาร์ทที่ดี
18 คิวเยอะมาก
อ่ะพี่ขอถามเสื้อหน่อยที่หนูใส่พี่
เสื้อตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะเสื้อ
เสื้อตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
เสื้อตัวนี้เหรอ
เสื้อตัวใหญ่มาก
เสื้อตัวใหญ่เสื้อ PPPUTTHIPONG อ่ะลูกที่เขียน PPPUTTHIPONG อะค่ะ
อะไรนะครับ
มีด้วยเหรอเสื้อพีพี
พีพีพุทธิพงษ์อะค่ะ
พีพีพุทธิพงศ์
ยังไงคะ
ก็ที่จริงไปเที่ยวนี่ครับผมไปเที่ยวสิงคโปร์กับเพื่อนๆเพื่อนๆที่อัสสัมชัญเพื่อนๆทางสมัยมัธยมอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วเขาก็เป็นเพื่อนบิวกิ้นอยู่แล้วเขารู้จักบิวกิ้นคนหนึ่งคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยตอนไปเขาก็แบบเหมือนมันเป็น museum อะครับเขาให้ตั้งชื่อไอศครีมเราก็แบบเราก็ไม่รู้เราตั้งอะไรเราก็เขียนของเราไปแล้วเสร็จแล้วเพื่อนก็แบบ ก็ แบบไหนๆก็แบบเคยมาสิงคโปร์ด้วยกันก็ให้เขามาด้วยกันซีเขาเขียนให้อีกอันนึง
ก็เลยเป็นพีพีพุทธิพงศ์
พีพีพุทธิพงษ์
มีอะไรอีกไหมโอเคเลยนะไม่ใช่เลยนะ